ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมพาทุกคนไปทบทวนความสำคัญของงานระดับโลกที่เกี่ยวกับการพัฒนา OpenStack อย่าง Openinfra Summit แล้วก็การต่อยอดในสังคมไทย รวมถึงประโยชน์ต่างๆ ที่มีต่อชาว Developer ในประเทศของเรา วันนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละหัวข้อใน สาม paper ที่เราจะได้ไปขึ้นเวทีกันที่แวนคูเวอร์ตามที่ผมได้สัญญาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะได้รับเชิญไปพูดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับกลุ่มผู้พัฒนา OpenStack Community ทั่วโลก ทำไมต้องเป็นหัวข้อเหล่านี้ หรือมีความสอดคล้องกับเทรนด์ในปัจจุบันอย่างไรสำหรับงาน Openinfra Summit Vancouver สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองห้าหกหก นี้ เราได้รับโอกาสจากทางองค์กรระดับโลกอย่าง Open Infra Foundation ในการนำเสนอ paper ให้กับชาว OpenStack ทั่วโลกได้รับฟังกัน และในปีนี้พิเศษยิ่งกว่าเดิม เพราะเราได้นำเสนอ paper ถึง สาม หัวข้อด้วยกัน โดยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน OpenStack ในประเทศจาก NIPA Cloud ก็พร้อมแล้วที่จะเป็นตัวแทนขึ้นบรรยายบนเวทีโลก และวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดของทั้ง สาม paper ให้ทุกท่านได้รับฟังเป็นครั้งแรกก่อนใครในคลิปนี้ครับ หัวข้อแรกที่เราจะไปพูดกันก็คือ Use Case: A Close Look at OpenStack Ocata as Public Cloud หัวข้อนี้ผมจะเป็นคนพูดเองเป็นส่วนใหญ่ และผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ มาร่วมรับฟังประสบการณ์ ความท้าทาย ความไม่เหมือนใครของ NIPA Cloud ในการสร้าง Public Cloud ของตนเอง โดยใช้ OpenStack Ocata ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ออกมาเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยสำหรับ Private Cloud เมื่อตอนเขียนขึ้นมาครั้งแรกๆนะครับ และสาเหตุที่ NIPA Cloud เนี่ยตัดสินใจนำซอฟต์แวร์ตัวนี้มาใช้ในการทำ Public Cloud ของเราเนี่ยหลักๆมันคืออะไร รวมถึง Journey หรือการเดินทางตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมี Public Cloud ที่ใช้งานได้ดีจนถึงปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง และระหว่างทางเนี่ยเรามีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร ตลอดจนเราจะไปไปดูข้อดีข้อเสียในการทำ Public Cloud จาก OpenStack และความคุ้มค่าของผลลัพธ์ที่ได้ด้วยครับ หัวข้อที่ สอง Improve Container Networking Performance with บี จี พี หัวข้อนี้ก็ดู technical นะครับ ที่มาที่ไปของมันก็จากการที่ในปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีแนวคิดในการทำเป็นแบบ microservice เนี่ยแล้วก็การ deploy application เป็น service ย่อยๆ บนเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์หลาย ๆ ที่นั้นเนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น นักพัฒนาหรือชาว Developer ต่างพึ่งพา Kubernetes ในการบริหารจัดการคอนเทนเนอร์ของตัวเอง ซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นการบรรยายถึงวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของ Network Service หรือ Service ไอ พี ของ Kubernetes โดยการนำ บี จี พี Protocol เข้ามาช่วยซึ่งข้อดีเนี่ยมีมากมายอาทิเช่น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรับส่ง traffic ระหว่าง external network และ Service ไอ พี หรือที่เราเรียกว่า พี โอ ดี เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการ traffic ของ Service ไอ พี ทั้ง inbound และ outbound รองรับการเปลี่ยนเชื่อมต่อ บี จี พี บน environment ที่อยู่บน Public Cloud ที่ใช้งานได้ทั้ง Private ไอ พี และ Public ไอ พี และเพิ่มประสิทธิภาพในแง่ของการส่งข้อมูล East West เป็นต้น ในความหมาย East West ก็คือวิ่งในแนวซ้ายขวานะครับ หัวข้อที่ สาม และเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะไปพูดในงานนี้ Performance Tuning and Resource Management for Variant Dedicated and Shared Core Flavors ในหัวข้อนี้ก็ฟังดูเทคนิคอีกเหมือนเดิมนะครับ เราจะไปพูดถึงการวิจัยและพัฒนา Public Cloud วงใหม่ของ NIPA Cloud ที่เราเรียกว่า NIPA Cloud Space หรือ เอ็น ซี เอส ซึ่งใช้ OpenStack Victoria และ Ceph Octopus ในการออกแบบ โดยมีความท้าทายมากขึ้นกว่าการพัฒนา Public Cloud วงเก่า ที่ใช้ OpenStack Ocata และ Ceph Jewel โดยความท้าทายหลักของเราก็คือการ implement Share Core และ Dedicated Core ที่ไม่เคยทำมาก่อนของวง Public Cloud วงใหม่เนี่ยนะครับ จากการใช้งาน OpenStack บนฮาร์ดแวร์ที่มีความหลากหลายเนี่ยเรามี Machine Type เยอะ มี Flavor เยอะ อยู่ใน Compute Node เดียวกัน โดยเรายังคง Performance ไว้ให้ได้ในระดับสูง เพื่อให้มีความหลากหลาย เหมาะกับ User ในวงกว้าง แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงต้นทุนที่สูงจากการใช้งานคลาวด์ระดับโลก อย่างเช่น Hyperscaler ทั้งหลาย และต้องการ latency ที่ต่ำจากการใช้งานคลาวด์ภายในประเทศ ซึ่ง OpenStack เนี่ยมีความสามารถในการทำ Dedicated Core และ Share Core ในคลัสเตอร์เดียวกัน ฟังสิ่งที่ผมพูดไปเนื้อหาที่เราจะพูดกันเนี่ยก็อยากฟังกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสนใจนะครับอยากจะมาฟังเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเกี่ยวกับเรื่องของที่เราจะพูดที่งานแวนคูเวอร์เนี่ยนะครับ ห้ามพลาดครับงาน Meetup OpenStack for Public Cloud How We Did It เราจะจัดในวันที่ สอง มิถุนายนที่สามย่านมิตรทาวน์เป็นการซ้อมไปในตัวด้วยเป็นภาษาไทย เราจะได้เข้าใจลึกๆว่ามันคืออะไร อย่าพลาดกันนะครับ โควต้าจริงๆ เข้าร่วมงานก็มีจำกัด เพราะสถานที่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่โตมากนักเพราะฉะนั้นลงทะเบียนเข้ามาสำรองที่นั่งกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ หากใครสนใจที่อยากจะมาร่วมงานกับ NIPA Cloud บริษัทคลาวด์สัญชาติไทยที่มีศักยภาพ คนรุ่นใหม่ไม่อยากพลาดโอกาส ที่จะก้าวไปด้วยกันสมัครมาที่นี่เลยครับ jobs dot nipa dot co dot th เรากำลังเปิดรับหลายตำแหน่งด้วยกันทั้งในฝั่ง Cloud และฝั่ง Digital Marketing เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ description box ด้านใต้นี้นะครับ กดเข้ามาดูกันในรายละเอียดของแต่ละตำแหน่งมันมีอะไรบ้าง มี benefit อะไรที่ดีๆ ที่คุณจะได้รับจากการร่วมงานกับเราเลยนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ มีใครอยากถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด subscribe เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ มีอะไรจะได้อัปเดตกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ขอบคุณครับ